สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่แป้งหอม แป้งหอมได้นึ่งปลา แล้วก็อีปู ปูนา ทอดไข่ แป้งหอมกิน ปูนามัน ขั่วอีปูนา มันไม่ดี นี่แม่นะ นี่ ขั่วเอาเนาะ ใส่รสดีกับใส่ซอสเนาะ มันดีเด้
กลาง ไม่กินเขาไหม
เออ กินเขา เป็นบ่ ต้องกินเขา ต้องกินเขา เอ้า บ่เอิ้นละไปจ้อยซ้ำ
มีบ้านให้
ขี้คร้านเอิ้น โอ้ย คร้านคนเอิ้นคนกินข้าว สิมาละ สะท้อนเสียงเล็กน้อยเนาะ
เห็นไหม กินข้าว
ให้ของน้องกิน ยาสูบเคดำ มี โอเค แดงมี
เคแดงก็ทำ
เคแดงเมา เสียความรู้สึกเนาะ มันเกิดความเสียง
โอ้ เป็นแต่แซ่บ
มา กินข้าวเนาะ
นี่ค่ะแม่
มันดังมันลูก แล้วแม่ไปให้
ถือว่าพ่อปีนซื้อว่า ฮะ เจ็ดตัวเดียวอะ 77 บ่ซื้อวะ
ทุกคนซื้อเลขหลายงวดแล้ว
รถอีใบได้ทางล่างข้างบนก็ 78 77
ได้บ่ล่ะ
บ่ฝันเกี่ยวแล้ว ไปก็ได้
มันเป็นจั่งซั้นแหละ
ยายหนอมมันโทรแล้วโทรอีก โทรอีกได้ก็บ่ติด เขาบ่รับ มันบ่ติดอยู่
ต้องมาซื้อเลยเหรอ
มันสิซื้อ 81 ซั่นเนาะ เจ้าสิได้นั่นเด้อ มัดสแกนนะเนี่ย นี่ ไปบอกมันน่ะ
อีปูแม่ ไข่ดีดี ลวกกิน
ไม่เงินหมดละ
เด้ พอแกงเอาไปอีกถุงปุ๋ยมัด
ไปเป็นใส่หน้ารถไปอยู่นะ มันกำลังไข่กำลังมันน่ะ
แต่มันเอาก็สิเอา หาแต่ก้ามขึ้นไม่ใหญ่ไป
มันจะโจทย์แล้ว หามาแต่ตัวกล้ามใหญ่
เอาแต่ก้ามมันคือเนี่ยไปกิน
กินก้ามมันเนาะ
ค้อนทุบบ่
นี่ก็ออกว่าฝันนี้ยัง
77 78 มันนะจ๊ะ
บ่ได้ เมื่อวานก็บ่ได้มาส่องเลยป้า ว่า
ไว้
ฝันอยากเข้มนี่ <coughs> มันร้อนอะ
หมอก็บอกเลยเด้ อยากหยังให้กินรส
เป็นไรแล้ว เบิ่งกันไปซื่อนั่นแหละ
นี่ก็
เบิ่งกันไปเท่านั้นแหล้ว
คักเลยนะ เอาบ๊ายบายก่อน แป้งหอม
อิ่มแล้วบ่
วันนี้แป้งหอมไปก่อน บ๊ายบาย
อิ่ม
อิ่มมากินนะ
บ๊ายบายแล้ว ปิดโทรศัพท์ให้แม่หน่อยแล้ว